วันนี้แม่ลูก จะมาเข้าป่า ดูเห็ดเป็นวันที่3นะคะ เราไปดูว่าวันที่เรา เอาอะไรนะ เอาใบไม้คลุมไว้มันจะเห็นไหม เดินไปดูดีกว่า <laughs> จำที่จะไม่เอาไม้นั่นอยู่ไหนปักไว้อยู่ไหน
จำมันมองมันบ่ได้ ไม่ได้ บอกแม่ปักไปอยู่บ่ แม่ก็ไปหามองแม่ปักไปหามองใหม่
มองว่าคงไม่ได้ขโมยเอาไปนะ ตรงนี้มันออกไปหมดนะคะ ออกไปทั่วเลยนะคะ แต่ตัวนี้มุมนี้นะคะ อันที่คุมไว้เห็นดิ
จักแม่ไปปิดไว้ไหนไม่รู้อันนี้นะ
อ๋อ
จะหามองใหม่ไปสิ
มันไม่เข้ามาเอาแล้วบ่รู้
อ๋อจักแล้วมันไม่ถูกแม่ปักตรงไหนไว้
นี่เห็นดิแถวนั้นน่ะเบอ ลืมห้องมองปักไว้แล้ว
นั่น
ดูตรงนี้จะมีไหม มันอยู่ตามไม้ที่มันนั่นน่ะ เราก็จำไม่ได้เวลาเอาไว้ตรงไหนเนาะ
บอกแล้วเราปักตรงนั้นที่แม่ว่าเห็นนะใช่ไหม
แม่ปักไว้นี่เด้นี่เด้นี่เห็นแล้วเห็นแล้วนี่เห็นไหมนี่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  เห็นไหมเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วนี่นี่นี่เห็นไหมเห็นแล้ว
เออเอาไงมีดอยู่ไหน
เอาเลยแล้วตัวนี้นะ เพราะมันใหญ่แล้วเดี๋ยวดูก่อน
เอาแม่มาถ่าย
เออเอาเลยเอาเลย เห็นไหม
โหใหญ่อยู่นะเนี่ย
นึกว่าที่จริงพรุ่งนี้ก็ได้นะนี่
ฮะมืออื่นสิบเห็นแล้วล่ะแม่
พรุ่งนี้น่าจะไม่ได้กิน
เออมืออื่นสิบได้กินแล้วล่ะ
คนจะมาขโมยเอา โชว์หน่อยโชว์หน่อย
เดี๋ยวตัดทอดใส่ละ
ป้า ที่จริงถ้ามันไม่ได้มากเนี่ยได้แหละเบอร์ ไหนโอ้คักคักคัก โอเคเก็บไว้ก่อนเพิ่งได้ดอกแรก แถวตรงนี้เราก็ได้นะตรงนี้นะแล้วเอาตรงคุมไม่ใช่เหรอตรงนี้นะหามดู
มอง
นี่ไงนี่ไงเห็นไหมนะเห็นแล้วไม่เห็นแล้วโน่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 เห็นไหม
เออมา
โอเคโอเคเอานี่
คนละที่นะ
ไอ้ที่เรา
อันที่คุมอยู่ไหนไม่รู้นะ
แต่ได้ดอก
ไม่เหยียบไม่เขาเหยียบหรอบอกที่คุมไว้
จักแล้วเอาไปตัดเอาไปตัดเอา
มีดนะ โอ้ มันชอบขึ้นใต้อันนี้เด้
เออ
ใต้ขอนอย่างนี้เลย
ชูหน่อย โอ้ เดี๋ยวแม่เอื้อมมือไปถึงก่อนมา โอ้ยชลาแล้วได้นี่ซื้อ <laughs> เมื่อวานนี้ไม่เห็นโอ้ยไม่ได้ส่องเข้าไปให้ตรงนั้นนะ
เมื่อวานเขาคือไปเห็น เอาเลยเนาะ
อันนี้ไงนี่ไงตรงนี้น่ะเออดอกที่คุมไว้ระเบิดนี่นี่เออนี่ไม้นี่แม่เอาปักไว้น่ะเออเอาเลยเอาเลย เออมันโตขึ้นอยู่เลยน่ะ
เออแม่ต้องเอาอะไรดูไหม
เออเอาเลยเอาเลยตัวนี้เอาเลยเออ
เนาะ
เพราะเราคุมไว้เมื่อวานนี่นะ เพราะจำได้ว่าเอาไม้ทิ่มไว้นี่ตรงนี้นะปักไว้
อืม
เออ นี่ใช้ดูหน่อย โอ้เห็ด เติบโตได้เพิ่งได้3 ดอก เดี๋ยวดูข้างบนก่อนเห็นไหมนี่นี่นี่ตรงนี้นี่นี่เห็นไหมนี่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  นี่ดอกหนึ่งนี่เห็นไหมนี่เอาเลย
เอาเลยบ่
เอาโลด
เนี่ย
เออ
ป้าดวันนี้แม่ MVP มากครับ
เห็นเยอะเลย
วันนี้แม่เห็นแต่วันนี้ลูกไม่เห็น
ลูกยังไม่เห็นสักอันเลยแล้วนี่ เอานี่ไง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 นี่นี่นี่ดอกบอลลุ่มทุ่มเลยนี่เร็ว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 
เฮ้ย
อู้ เมื่อวานนี้เราไม่เห็นเลยนี่
ไม่เห็น อีกแล้ว
อ๋อ ดูสิ
เดี๋ยวขอถ่ายหน่อย
โอ้บอล
แต่เมื่อวานเราไม่เห็นอีกแล้ว ที่เดิม
อ่ะโอเค
เป็นยังไงล่ะ MVP ของจริงมิวเห็น
โอ้ของจริงเลยนี่ โชว์หน่อยดอกเริ่มเทิมเลยแก่แล้วยังนี่ ไหน เออพอดีเลยได้นี่ ดอกเริ่มเทิมเลย
มิวเห็นจ้า
เอาไปเก็บก่อน
ใช่ที่มิวเห็นมัน
เอา ไป
เกือบเหยียบเนาะเอาเลยแล้ว
เกือบเหยียบ เกือบเหยียบโอ้ย นะเห็นไหมนั่นดอกเริ่มเทิมเลยนะเห็นไหมนั่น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 
เออไหน
เห็นไหมนี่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 เห็นไหมนี่
โอ้
เห็นไหมนี่เห็นไหม
เห็นแล้ว
เห็นไหมเห็นไหมโอ้
โอ
้
โอ้
โอ้ดอกใหญ่มากเลย ป้าตั้งแต่เมื่อวานนี้นี่นะ
เมื่อวานฝนตกไงเราก็เดินไม่ทั่วไง
มีแต่ดอกใหญ่ๆสิต้มกินมั้ย <laughs> สิมาต้มในนานี่ละเบ้อต้มในนาเลยต้มให้ตากับยายกินในนาเลย น่าเจียวกินมื้อนานี่แหละ
เบิ่งทางขึ้นนู้มีโผล่อยู่ว่ามื้อนี้
ต้มในนากินเลยนั่นนะ
ทางลาดขึ้นวันนี้มีไหมแม่พี่
งง
โอ้โล่งว่ะแม่วันนี้
ยุงยุงยุงไหลยุงไหล
เอาไหมนี่
เอารถเอา
อันนี้
เอาเลยเอาเลย
เบิ่งดีเด้อในตีนชอบเลย เดี๋ยวเหงื่อออกอีกแล้ว
ปลา โอ้ยในตีนในตีน
ตีนอีหลีบอ
นี่ในตีนมิ้ว
ตีนอีหลีบอ
ทั้งหลังเห็นไหมในตีน
อีหลีบอกแล้วนี่ตีน้
โอ ยเห็นได้แต่เจอดอกเท่าเลย โอ้เมื่อวานนี้ไม่เห็น
ฝนตกไงใบไม้น่าจะแบบอันนั้นอยู่
ว้ายุงหลายแท้
แม่มือนี่ของแท้ มือนี่ MVP ของแท้แม่ไปนะ
ยุงหลายแท้ เอาไปหมดเลยเพราะว่ามัน กลัวมันไม่นั่นนะ ส่องดูแล้วก็ไม่น่าจะมีแล้วนะ
มันชอบมีในตีนแม่
<laughs> ไม่ใช่เบิ่งดู ไม่น่าจะมีแล้วโอ้แต่ยุงเยอะมากเลย ระวังเนี่ยนะนี่นี่โอ้ยเกือบเหยียบเห็นไหมนั่นน่ะนั่นน่ะ
โอ้ย
โอ้ย
อีกแล้ว
เร็ว
ผู้
ผู้
ของแท้ทั้งนั้นเลยนี่
เกือบเหยียบเลย ว้า <laughs> มันอยู่ใต้โคนเนาะ
จริงอยู่ใต้ขอนแม่มีสังเกตแล้ว
ดูนะคะ วันนี้เรามาดูเราได้เห็ดตับเต่านะคะบ้านเราเรียกเห็ดผึ้งนะคะ คงจะจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะสองแม่ลูกได้เยอะเลยวันนี้ถ้าขายก็คงจะ
100แม่
100 <laughs> จบแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ